สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมรายการ SPINOZyTV อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตีอารีน่าในเกม Seven Knights นะครับ ซึ่ง ก็ผมไม่ได้เล่นรหัสตัวเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นรหัสของผมนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งรหัสนี้นะครับมีแต้มแค่1,000 เดียว ก็อยากว่า แต้ม1,000 เดียวก็ยัง จะเล่นโชว์อีกเหรอ ก็ นั่นแหละครับ อยากเล่นนะพอใจครับ อุ้ยทีมนี้มีทีมตัวเดียวเองโอ้ ลูกกระจอก ผ่านได้ง่ายๆอยู่แล้ว เดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> โซยน้ำแล้วนะครับนะ เสียงมันก็ <laughs> ค่อยแอบ นะครับ ไม่ค่อยอยากพูด นี่ จับไป นะครับเดอโลนี่ก็ สงสัยเขามัน เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวลืมแค่จำได้แค่ว่า skill มันมีติดใบที่ ไม่สามารถใช้ท่าได้ แต่โจมตีปกติได้ แล้วก็มี skill โจมตีเดียวที่แรงมากที่เอาไว้ ตีพวกมังกรหรืออะไรประมาณนั้น ก็ผ่านก็น่าจะได้พวกอะไร ไปนั่นแหละ อย่าบอกนะคุณจะแพ้เนี่ย อุ้ย แต่โอ้โหมันก็มีนะ แต่ตึกฟาสต์คาวนี่สิ มันต้องจัดการได้แหละนะ มีวิธีนะครับ ก็ คือคอยแอบ อีกแล้ว เสียงมันก็เริ่มกลับมา อ๋อ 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 โอ้ โอ้ ขอประทานโทษนะครับ คือเมื่อกี้ ผม เอาเย็นๆที่ ผมยังกินไม่หมดมาไว้ในห้อง ประมาณ2 วันแล้วนะครับ ซึ่ง มัน คือมันหมดอายุอ่ะก็คือมันก็ยังไม่ใช่วันนี้หรือเมื่อวานหรือวันไหนนะครับ ซึ่ง มันเป็นเพราะอะไร รสชาตินี่ ไม่อยากพูดนะครับ เยี่ยมมาก จะบ้าตาย โอ้ย มันยังติดอยู่ในปากอยู่เลย โอ้ย มัน จอด นะครับ ใช้ทักสกิลเล่นเกินสิแทโอ นี่แหละ ก็นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เนื่องจาก เจ้าของช่อง แดก อิชิตันบูดไป ก็ Say hello goodbye.